สวัสดีนะคะ โอวลีพามาชมดอกไม้สวยๆอีกแล้วจ้าวันนี้นะคะ นี่
มีเดียมซีมีเดียมเหรอคะเนี่ยโอ้ตัวนี้ชื่อว่าซีมีเดียมทุกคนสวย
กระถางนี้นะคะ สวยงามมากสี ชมพูออกม่วงๆนะคะ ทุกคนนี่สวยงามนะคะ
ซีมีเดียม
ก็มีทั้งสี
สวยมากเลยค่ะเพิ่งเห็นเนี่ย
ม่วงชมพูประมาณนี้แล้วก็สีเหลืองนะคะ ตัวสีเหลืองเนี่ย
ซีมีเดียมโอ้ยสวยมาก
เขาจะมีการโน้มกิ่งนะคะเหมือนกิ่งเขายาวลงมาแล้วเขาก็จะโน้มกิ่งเนาะแต่ถ้ากิ่งยังไม่ยาวเขาก็จะตั้งเหมือนกับตัวสีม่วงกับสีชมพูเมื่อกี้นะคะ
สีเหลืองสีชมพู
อดไม่ได้ก็เลยต้องแบบเก็บภาพมาให้ชมกันนะคะ
เจ้านั้นอ่ะถ้าถูกใจอ่ะเขาเอาอยู่
ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเนาะมันจะเป็น พันธุ์เดียวกันกับ
โอ้ยสวย
กล้วยไม้นะคะอ้อลืมบอกชื่อ ชื่อของเขาก็คือซิมบิเนียมนะคะทุกคนเขาชื่อว่าซิมบิเนียมเนาะตระกูลกล้วยไม้นี่ สวยงามเนาะอันนี้คือช่อเขายังไม่โน้มกิ่งลงมานะคะ แต่ถ้าเป็นสีเหลือง ช่อเขายาวนะคะเขาก็จะโน้มกิ่งลงมาแบบนี้เขาก็จะใช้ไม้
ไม่ได้มาเดินตลาดนานเพิ่งจะเห็นดอกไม้สวยๆ
ช่วยพยุงนั่นแหละค่ะ แต่ว่าด้วยความยาว
เนาะ
ของกิ่ง
เหมือนกล้วยไม้อ่ะ
ดอกไม้นะคะ เขาก็จะทำให้เราโน้มลงมาประมาณนี้เนาะเอาไปไว้ประดับภายในบ้านก็ได้นะคะ
มีกลิ่นหอมด้วย
ก็สวยงามเนาะ อลังการมาก อยากจะได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านจังเลยนะคะ เห็นแล้วก็เนาะถ้ามีพื้นที่เยอะๆนะคะ จัดไปแล้วสวยๆ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอ